และนี่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับผมที่เราสามารถเอาชีวิตรอดมาได้นะครับบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยครับผมและผมก็ได้จัดการเจ้าโครงกระดูกน้อยนะครับผมเพื่อที่จะเอาลูกธนูมาใช้ต่อนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่าตอนนี้ก็ขุดไปแล้วก็จัดการ craft pickaxe ใหม่นะครับเพราะว่า pickaxe เก่ามันพังแล้วนะท่านผู้ชมจากนั้นก็ขุดไปเลยครับผมท่านผู้ชมบอกเลยว่าขุดกันยาวๆครับตอนนี้เป็นการที่เราจะได้สำรวจในสิ่งที่เราไม่รู้ครับผมซึ่งมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าข้างในจะมีอะไรซ่อนอยู่นะครับและในจังหวะที่ผมขุดอยู่นั่นเองครับผมบอกเลยว่าผมนั้นระแวงหน้าระแวงหลังมากเลยครับผมผมกลัวโดนตุ๋ยอะไรอย่างงี้นะฮะและอยู่ๆผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังขึ้นมาครับท่านผู้ชมมันช่างเป็นเสียงที่น่ากลัวซะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเสียงของอะไรนะครับและผมก็ได้ขุดไปจนถึงข้างในจนได้นะครับแล้วผมก็ชะแงะออกไปดูปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่บริเวณตรงนั้นนะผมและก็เป็นไอ้เจ้านี่เองนะครับผมที่เป็นเจ้าของเสียงนั้นนะครับผมและปรากฏว่ามันมีหลอดเลือดของบอสขึ้นด้วยนั่นเองครับท่านผู้ชมและมันก็มีชื่อว่าลิชนั่นเองครับผมซึ่งลิชเป็นตัวละครที่มาจากนิยายนะครับจะมีลักษณะเป็นโครงกระดูกที่ใช้เวทมนต์นั่นเองครับผมผมคิดว่าการเตรียมตัวสู้กับบอสตัวนี้น่าจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิดอย่างแน่นอนครับเพราะว่าชื่อมันเป็นชื่อที่มีลักษณะแปลกๆจากตัวอื่นที่เราเคยเจอมานะครับซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นสีเขียวแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนผมคิดว่ามันน่าจะมีลูกเล่นอะไรบางอย่างซ่อนอยู่อย่างแน่นอนและผมก็ได้ลองตีมันดูนะครับผมปรากฏว่ามันก็ตีเข้าได้ปกติเลยนะครับและผมก็ได้คิดว่าจะลองหยิบธนูขึ้นมายิงมันดูครับผมซึ่งเป็นหน้าไม้ที่ผมคิดว่าเวลายิงแล้วมันจะแรงนะฮะปรากฏว่ามันไม่รับ damage จากหน้าไม้เลยครับท่านผู้ชมดูดิฮะท่านผู้ชมครับยิงแล้วมันไม่เป็นไรเลยนะฮะในขณะนี้ผมก็ตีมันไปเรื่อยๆเลยนะครับโดยที่ไม่สนเลยนะครับว่ามันจะจัดการอะไรผมได้บ้างนะฮะและจู่ๆก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จังหวะนี้บอกเลยว่าผมตกใจมากๆเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่ามัน damage แรงมากๆเลยครับตอนนี้พยายามถอยนะครับไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงได้บ้างนะจึงทำการวิ่งสวนกระแสธาราแล้วก็ตาย ในเมื่อเราตายนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องเดินทางลงมาข้างล่างอีกครั้งนะครับผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ซวยมากๆเลยครับท่านผู้ชมจังหวะที่ผมขุดอยู่นะแล้วผมก็เผลอตกลงไปแล้วก็โดนรุมยำแล้วก็ไปคุยกับรากมะม่วง
Six hours later.
และผมก็สามารถลงมาถึงข้างล่างได้ในที่สุดนะครับแล้วจากนั้นจึงจัดการเจ้า silverfish แล้วก็เดินทางกันต่อนะครับและแล้วผมก็ได้เดินทางมาจนถึงสถานที่อยู่ของบอสนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการชะแง้เข้าไปดูนะครับปรากฏว่าเจ้าบอสมันหายตัวไปแล้วนะครับผมจึงรวบรวมความกล้าแล้วก็กระโดดไปเพื่อตามหาเจ้าบอสนั่นเองนะครับปรากฏว่ามันมีเลือดขึ้นมาครับผมแล้วมันก็โจมตีผมบอกเลยว่าแรงกันจัดนะท่านผู้ชม โอ้โหเมื่อกี้ damage มันช่างรุนแรงซะเหลือเกินนะครับผมจึงได้เดินทางลงมาใหม่อีกรอบนะฮะแต่ในการเดินทางลงมาครั้งนี้นะครับจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายต่อตัวเรามากเพราะว่าเรานั้นได้ทำทางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและผมก็เจอศัตรูตัวฉกาจของผมอยู่ตรงนู้นนั่นเองครับท่านผู้ชมผมจึงได้ใช้หน้าไม้สะกิดมันดูนะครับเผื่อว่ามันนั้นจะมาหาผมแต่ปรากฏว่ามันก็ยังไม่สนใจผมอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมจึงต่อบล็อกออกมาข้างนอกนะครับเผื่อที่จะทำให้มันสนใจได้บ้างแต่ปรากฏว่าลูกน้องมันมาแทนนะท่านผู้ชมฉันก็จัดการมันไปแล้วตัวมันก็มาเลยครับท่านผู้ชมครับตอนนี้โอ้โหแป๊บนะท่านผู้ชมโอ้โหเลือดมันเพิ่มเฉยเดี๋ยวอะไรกันล่ะครับเนี่ย โอ้โหถึงแม้ผมจะหนีมาฝั่งนี้มันก็ยังตามมานะครับถือว่า damage ที่เราได้รับเมื่อกี้ถือว่ายังไม่แรงเท่า damage ครั้งแรกที่ทำให้เราตายนะฮะท่านผู้ชมและตอนนี้นะครับก็เป็นมุมเหมาะเจาะนะครับผมจึงได้สุ่มตีมันไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนมุมมาตีฝั่งนี้บ้างละกันตีแน่จากนั้นผมก็ตีมันไปยาวๆเลยครับผมบอกเลยว่าชิลมากครับผมมุมนี้ และตอนนี้ถึงกราที่มันใกล้จะตายนะครับผมจึงจัดการมันไปโดยที่ไม่ลังเลเลยครับผมพบว่ายังมีเจ้าทหารตัวน้อยๆอยู่นะครับจึงจัดการทหารตามลูกพี่แกไปซะนี่แน่นี่แน่จากนั้นนะครับผมได้ทำการขุดบล็อกนะครับผมแล้วก็ทำการลงไปหาของนะครับปัก torch ไปเลยครับตอนนี้ปักไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เจอ spawn นะครับผมก็ทำการขุดแล้วมันก็โผล่มาเต็มเลยครับท่านผู้ชมปรากฏว่าโอ้โหเจ็บจัดอุ้ยเดี๋ยวข้างหลังก็มาข้างหลังก็มาตัวไหนโอ้โหไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วจัดการไปผมจะรอดหรือเปล่าจะรอดหรือเปล่านี่แน่ชึบชึบชึบอุ้ยเกือบนี่แน่สมน้ำหน้าอือหือเราก็เกือบตายเหมือนกันนะครับผมจึงรีบขุด spawner อย่างด่วนครับผมเพราะว่ากลัวว่าพวกมันจะเพิ่มนะครับผมจากนั้นก็กินขนมปังไปจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินมาเพื่อที่จะปิดทางไว้นะครับเพื่อไม่ให้ monster มันเข้ามาเพิ่มนะครับเดี๋ยวเราจะซวยเอานั่นเองครับท่านผู้ชมเออเดี๋ยวมันมาเยอะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับหลังจากที่ปิดเสร็จแล้วนะครับผมก็มองเห็นว่ามีทหารอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวผมจึงจัดการมันไปเลยครับผมไปไปคุยกับรากมะม่วงจากนั้นก็เก็บ item มานะครับแล้วผมก็เห็นมือบางอย่างปรากฏว่ามันโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ มันโคตรจะเท่เลยครับท่านผู้ชมครับบอกเลยว่าโคตรจ้าบครับผมแล้วก็มาเปิดกล่องบริเวณนี้ปรากฏว่ามีหนังสือหนึ่งเล่มแล้วก็ได้ทำการใช้ไปปรากฏว่ามันแบบว่าเป็นการเสกไอ้เจ้าโครงกระดูกยักษ์ขึ้นมานะครับแต่ว่ามันไม่ทำร้ายเราเหมือนจะเป็นพวกของเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับและเรามาดูชุดที่เราใส่กันดีกว่าบอกเลยว่าโคตรเท่ครับผมท่านผู้ชมหลังจากที่ชื่นชมชุดจนเต็มอิ่มกันแล้วนะครับจึงทำการ loot ของต่างๆนานาครับผมผมเห็นว่าอันนี้มันแปลกตาดีก็เลยขุดมาครับผมผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ต่อตัวเราแน่เลยครับผมจากนั้นก็ loot emerald ไปผมก็ได้สะดุดตากับสมุดบางอย่างผมจึงได้ทำการเปิดอ่านโดยที่เนื้อหาถูกเขียนไว้ว่าถึงท่านหลอดของข้าข้ากำลังรอการมาถึงของเจ้าในการกลับมาของเจ้าข้าจะอยู่เคียงข้างเจ้าและนำราตรีนิรันดร์กลับคืนมาความตายจะเกิดขึ้นและกลืนกินโลกใบนี้เหล่ากองทหารกระดูกจะกลับมาอีกครั้งจากข้อความดังกล่าวนะครับผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ตอนนี้ก็คือรู้ๆคือเราควรจะขึ้นไปข้างบนกันก่อนครับเออในเมื่อเราได้ item แล้วนะครับผมจึงคิดว่าเราควรจะเอาไปตั้งโชว์ไว้ท่านผู้ชมเออวาง item ไปก่อนครับโอเคเหมือนไอ้กล่องนี่มันจะใช้ craft สมุดนะท่านผู้ชมเออเป็นสมุดใช้เสกอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ craft เป็นอ่า armor stand มานะครับแล้วก็วางไปอ่าแล้วก็วางชุดไปโอ้โหโคตรเท่เลยครับท่านผู้ชมโอ้เท่จะจัดเลยครับท่านผู้ชมจ้าโคตรโคตรครับจากนั้นผมก็ชื่นชมผลงานตัวเองได้สักครู่หนึ่งเลยครับและผมก็ทำสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นครับผม ใช่แล้วล่ะครับ ผมไปกดผิดฮะท่านผู้ชม จากนั้นก็เก็บไอเทมต่างๆไว้ในกล่องไปเลยแล้วกันนะครับ armor stand ที่สร้างมาพังหมดเลยครับผมท่านผู้ชม จึงได้ออกมาตัดไม้ต่อนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปทำฟืนนั่นเองครับ ในการตัดไม้นะครับผมผมจะตัดเอาแค่สักบล็อกสองบล็อกก็พอแล้วนะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จนะครับผมก็ได้เข้ามาในบ้านแล้วก็ทำการ craft กองไฟนะครับผมเพื่อที่จะทำการประกอบอาหารนั่นเองนะท่านผู้ชม แล้วก็ทำการแต่งเพดานนิดนึงเออให้มันมีรูมีช่องนะครับผมโอเค จากนั้นก็ทำการนำเนื้อมาปิ้งเลยครับผมแล้วก็กระโดดเข้าเตียงนอนนอนไป ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการเอาชีวิตรอดมาถึง สามสิบ วันนะครับผมซึ่งจบกันที่วันนี้นั่นเองนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่าฮะก็สำหรับในส่วนของซีรีส์นี้ผมต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับ